สวัสดีค่ะ ในวันที่สดใสเหมือนวันที่ผ่านๆมานะคะ ในวันนี้จะมี การก่อสร้างพระอุโบสถ ที่วัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์แห่งนี้ มีความคืบหน้า ก็จากที่เมื่อวานนี้เขาได้ นำ นั่งร้านออกไปแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้ ถ้าเป็นไปตามแผนการและที่ดิฉันเห็นก็คือเขา นำ หินมาลงแล้วนะคะ ในส่วนที่จะต้องติดตรงฐานโบสถ์ข้างล่าง แต่อย่างไรก็ตามจะ ได้ติดจริงไหม และเราก็จะเกาะติดสถานการณ์ในวันนี้อยู่ที่นี่นะคะ ได้ดูพร้อมๆกัน เพราะว่าน่าจะเป็นขั้นตอนที่ท้ายๆแล้วในส่วนรอบนอกในการที่สร้างพระอุโบสถ แห่งนี้ สวยนะคะ ธรรมชาติในช่วงนี้ นี่ก็ไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ ที่มีดอกไม้ เนี่ยค่ะ สีขาว สีเหลือง อ้อ สีเหลืองเข้ากับเสื้อของดิฉันเลย หรือแม้กระทั่งที่เป็นดอกสีขาว ก็ยังมีเกสรสีเหลือง บังเอิญค่ะ บังเอิญ ไม่รู้ล่วงหน้าเหมือนกัน ในลักษณะของวันนี้ก็อากาศแจ่มใสนะคะ ถึงขั้นร้อน <laughs> ถ้านั่งในแดดอยู่ตลอดเนี่ย คงนั่งไม่ได้อะค่ะ ทั้งวัน แต่ไม่เป็นไรค่ะ ได้รับวิตามินดีบ้างก็ดีเหมือนกัน อยู่ในประเทศที่อากาศหนาว เฉพาะช่วงหน้าร้อนนี้ ผิวเราก็จะเปลี่ยนสีได้ โดยเฉพาะที่ดิฉันมาที่นี่นะคะ แล้วก็อยู่ในกลางแจ้ง ตากแดดซะมากกว่า ก็จะเห็นว่าที่เขาเรียกว่าดำอะค่ะ แต่คนที่นี่เขาจะชอบ เพราะเขาชอบตากแดดกัน แล้วเขาก็อยากมีผิวสีนี้ เนี่ยแหละค่ะ ตรงนี้ก็จะขาว ตรงนี้ก็จะเราเรียกว่าดำอะค่ะ แต่ว่าที่นี่เขาก็จะออกว่า มันสวยดี ก็ คนหน้าร้อนชอบหิมะ คนอยู่ประเทศที่ มีหิมะก็อยากที่จะได้ชายหาด อยากได้บรรยากาศที่ชายทะเล ก็คือแลกเปลี่ยนกัน อย่างไรก็ดีนะคะ วันนี้ เราจะมาเกาะติดกับสถานการณ์การสร้างพระอุโบสถ ณ วัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัม ประเทศเนเธอร์แลนด์นี้ ในขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนท้ายๆแล้วค่ะ โดยเฉพาะในส่วนนอก ถ้าเป็นไปตามโปรแกรมที่เขาตั้งไว้นะคะ ก็จะมีการติด หิน ในช่วงล่างๆของฐานโบสถ์ หินนี้มาจากประเทศไอร์แลนด์ เท่าที่ทราบข้อมูลนะคะ วันอังคารนะคะ อาทิตย์หน้า เขาก็จะมีการส่งงานที่ ในภายนอกเสร็จสิ้นสมบูรณ์ เพราะฉะนั้น ข้างนอกเสร็จแล้ว แต่ข้างในก็ยังทำเยอะนะคะ ในหลายส่วน จนถึงขนาดจะพูดว่างานมันครึ่งหนึ่งเลย ดิฉันก็คิดว่า อ๋อ ถ้าเห็นมันเป็นรูปร่างโบสถ์อย่างนี้แล้วเนี่ย ก็แสดงว่า เกือบเสร็จแล้วสิ 90% แล้ว แต่ความจริงแล้วไม่เลยนะคะ เท่าที่ทราบว่างานภายในเนี่ยยิ่งละเอียดอ่อน ปราณีต แล้วก็ต้องมีการเตรียมงานเป็นอย่างดีนะคะ เป็นการตกแต่งภายใน ห้างที่เขาติด รอบๆที่จะทำผนังด้านนอกนั้นก็รื้อออกแล้วเมื่อวานนี้ แล้วก็ในส่วนของวันนี้ จะมีการทำงานในส่วนที่ด้านล่างๆของผนัง นะคะ เราก็จะติดตามสถานการณ์กัน แต่ทั้งนี้ทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงได้ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ถึงจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนหรืออย่างไรก็ไปตามขั้นตอน ดิฉันเองก็พยายามที่จะมาอัปเดตให้มากที่สุด เพราะช่วงนี้เป็นช่วงท้ายๆของการก่อสร้างพระอุโบสถที่วัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์แห่งนี้แล้ว และรู้สึกว่าเป็นบุญตามากที่ได้เห็นนะคะ การสร้างโบสถ์ ไม่เคย สักครั้งเลยในชีวิตที่ผ่านมา อันนี้เป็นครั้งแรก แล้วก็คิดว่าเป็นโอกาสที่น้อยมากเลยนะคะ ที่จะได้เห็นการสร้างโบสถ์ และบางขั้นตอนก็เห็นอย่างใกล้ชิดเลย ก็นับว่าชีวิตมีความหมายมากนะคะ อย่างน้อยก็ได้เห็น เพราะว่าวัดวาอารามเนี่ย โดยเฉพาะอย่างคนไทย อย่างดิฉันเองนี่ก็เกิดมา ก็เข้าวัดตั้งแต่ เล็กๆแล้ว และตอนนี้มาอยู่ต่างแดนเนี่ย ความเป็นไปได้ในการที่จะไปวัดแล้วก็ได้เห็นพระอุโบสถจริงๆนี้มีน้อยมากเลยค่ะ โบสถ์ที่วัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัม ที่กำลังมีการก่อสร้างในขณะนี้ เขามีการเรียงลำดับไว้ด้วยนะคะ ว่า วัดแห่งนี้เป็น ที่ 4 ในทวีปยุโรป ซึ่งในที่อื่นก็จะมีที่นอร์เวย์ สวิตเซอร์แลนด์ และอังกฤษ หรือสหราชอาณาจักร ซึ่งดิฉันเคยไปมาแล้วทั้ง3ที่นั้น และอันนี้เป็นที่ที่4ที่อยู่ใกล้บ้านมาก ขับรถครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็จะถึง แล้วก็ชอบที่จะมานั่งดู การก่อสร้าง ว่าเป็นอย่างไรอะไรยังไง ถึงแม้ว่าไม่ได้มานั่งดูทุกขั้นตอนโดยละเอียด เพราะว่าที่ผ่านมานั่นก็คือเป็นหน้าหนาวใช่ไหมคะ แล้วก็มันมี โรคด้วยที่เกิดระบาดทั่วๆไป เพราะฉะนั้นแล้วในการที่จะเข้ากลุ่มหรือว่าไปพบปะบุคคลอื่นเนี่ย เขาก็มีมาตรการที่เข้มงวด แต่ว่าตอนนี้เริ่มผ่อนคลายขึ้นเยอะแล้วค่ะ และถ้าเข้าไปข้างในแค่นั้นเราถึงว่าใส่ หน้ากากนะคะ ปิดปากปิดจมูกอะไรอย่างนั้น แต่ว่าเมื่อก่อนนี้จะเข้มงวดมากเลย ก็ถ้าอยู่บ้านได้ดีที่สุด แต่ตอนนี้นะคะ เห็นว่ามันเป็นโอกาสที่ดี ในเมื่อว่าสถานการณ์มันผ่อนคลายแล้วเนี่ย ถึงในระดับที่ว่า จะให้มีชีวิต ปกติธรรมดาเหมือนเมื่อก่อนกันได้ ดิฉันก็เลยมาเฝ้าสังเกตการดู นะคะ ก็เป็นบุญตาด้วยที่ได้เห็น เพราะว่าก็ยังไม่เคยเห็นนะคะ การสร้างโบสถ์ทำอย่างไร นะคะ เป็นขั้นตอนขั้นตอนไปใช้วัตถุวัสดุอะไรนะคะ ซึ่งน่าสนใจมากเลย และที่สำคัญก็ได้ความรู้ในส่วนอื่นๆในด้านต่างๆด้วยนะคะ ว่าทำไมใช้วัสดุตรงนี้ แล้วมันส่งผลยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งว่าไม่เพียงแต่ ได้ความรู้ตรงนั้นแล้ว ยังรู้ลึกไปของที่มาที่ไปในบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งก็เป็นความรู้ที่ดีมาก แล้วก็ไม่สามารถที่จะไป หาหรือว่าเจาะลึกอะไรลงที่ไหนเลยเนี่ยค่ะ มาตรงนี้แล้ว เพราะฉะนั้นดิฉันก็จะพยายามว่าศึกษาความรู้ได้มากเท่าไหร่ก็จะ สนใจอยากที่จะทราบ และทั้งนี้ก็นำไปเผื่อแผ่สำหรับ เพื่อนๆท่านที่สนใจนะคะ เกี่ยวกับการสร้างโบสถ์
ตัวนี้เป็นสกรูที่ช่างเขามาช่วยยึดติดชิ้นงาน เป็นสแตนเลสคือตามหลักยิงเขาจะมีไม้ค้ำที่อาตมาเคยอธิบายว่าต้องมารองรับก่อน ทีนี้เพื่อความแข็งแรงของช่างที่เขาบอกว่าเขาขอยิงสกรูได้ไหม อีกอย่างหนึ่งเพื่อทำให้เมื่อยิงกาวไปแล้วเพื่อรอให้กาวมันเซตตัว เขาเลยบอกว่าจะยิงสกรูเพื่อล็อกก่อน เพื่อไม่ให้เกิดการเคลื่อนของชิ้นงานจนกว่ากาวจะแห้ง ดังนั้นเราเลยบอกว่าถ้ายิงแล้วออกมันก็จะเป็นรูโบทีนี้เราบอกว่าถ้าคุณจะยิงเข้าไปเนี่ยประคองเนี่ยก็คือยิงเข้าไปเลยแล้วเราก็จะไปแต้มมาทีหลัง
ที่นี่เขามีการ ดูแลที่ดีมาก เพราะเป็นสวนสาธารณะจากที่เห็นข้างหลังของดิฉันนะคะ มีพื้นที่ทั้งหมด 100 ไร่ กว้างค่ะ ดิฉันเองก็ยังไม่เคยเห็นทั้งหมดมาก่อน แบบเมื่อวาน วันก่อนนะคะ ได้เดินไปออก ไปตรงช่วงของสวนนู้นก็โอ้โหกว้างออกไปตั้งเยอะนะคะ และความจริงแล้วก็ยังมีส่วนอื่นๆที่ยังไม่ได้เดินไป เดี๋ยวถ้าวันนี้หรือวันอื่นๆนะคะ ถ้าเขาไม่ได้มีการก่อสร้าง ไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรกันทางด้านโบสถ์เนี่ย ก็ว่าเดี๋ยวจะไปเดินในสวนนี้ค่ะ เพราะว่าเห็นว่าตรงนั้นเนี่ย มันจะเป็น คล้ายๆแบบ อัฒจันทร์นะคะ เป็นอัฒจันทร์ทางด้านนี้ แล้วก็มันจะมีโค้งในสวนนู้นอีกนะคะ แล้วก็มาเข้าตรงนี้ได้ อันนี้ก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ สวนตรงนี้นี่ดิฉันยังไม่ได้เดิน เดี๋ยวว่าถ้ามีโอกาสแล้วจะเดินขึ้นไปอีกทีหนึ่ง ซึ่งมันมีเนินสูงขึ้นไปเห็นนะคะ
ช่วงที่
ข้างหลังต้นไม้เนี่ย อันนี้ทางวัด ได้ใช้กิจกรรม บ่อยๆนะคะ หรือไปนั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นใต้ร่มไม้แล้วก็ติดกับน้ำ ในวันก่อนเราได้เดินกันไปแล้วนะคะ ในช่วงตรงนู้น แล้วก็ออกไปทางซ้ายตรงนู้น ข้างหลังไปหน่อยนึง เพราะฉะนั้นตรงนี้ในพื้นที่ 100 ไร่ 1 ไร่ก็คือเป็นกรรมสิทธิ์ของ วัดพุทธวิหารนะคะ ซึ่งได้จัดซื้อที่นี่มา 7-8 ปีแล้วนะคะ เวลาผ่านไปเร็วมากเลย แล้วก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์ในสวนนี้ได้ทุกตารางนิ้วเลย เพราะว่าเป็นสวนสาธารณะ นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าพูดอย่างนี้แล้วก็เห็นว่าประโยชน์ของการที่วัด อยู่ใกล้กับสวนสาธารณะอย่างนี้ และสามารถใช้ประโยชน์ได้ในการเดินจงกรมนะคะ ไปได้จนสุดนู้นเลย ก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันนะคะ แล้วเขาก็ดูแลรักษาให้ทางวัดไม่ต้องทำอะไร วัดมีพื้นที่1ไร่ตรงนี้ ก็ดูแลรักษา อันนี้เป็นกรรมสิทธิ์ที่วัดซื้อแล้วนะคะ ความจริงแล้วในการที่ซื้อพื้นที่สาธารณประโยชน์ตรงนี้ และ สำหรับเอกชนนี้จะยากมาก แต่ว่าวัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัมสามารถที่จะตั้งตรงนี้ได้ แต่ก็จะเห็นว่าในลักษณะที่อยู่ขอบนอกรอบนอกแล้วนะคะ ก็เรียกว่าธรรมะจัดสรรนะคะ ที่วัดได้มาอยู่ใกล้กับสวนตรงนี้ เพราะว่าก็มีความเงียบสงบไปในตัว นะเห็นคนเดินที่โบสถ์แล้วนะคะ เขาคงจะมาเริ่มต้นทำงานกันแล้ว เดี๋ยวเราไปสังเกตการณ์พร้อมๆกันนะคะ ในการสร้างโบสถ์ที่วัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัม ตั้งอยู่ที่เมืองเปอร์เมเรนต์ประเทศเนเธอร์แลนด์แห่งนี้นะคะ ซึ่งเป็นโบสถ์หลังที่ 4 ในทวีปยุโรป นี่ค่ะรองเท้าเตรียมมาด้วยวันนี้ ซึ่งว่าอาจจะต้องเข้าไปในบริเวณโบสถ์ แล้ว เขาก็มีกฎหลักเกณฑ์นะคะ ว่าต้องเอารองเท้านี้มาใส่ จะใส่รองเท้าธรรมดาไม่ได้ เพราะว่ามันอาจจะมีตะปูมีของมีคมซึ่งวางอยู่นะคะ แล้วก็เตรียมพร้อม ไปกันค่ะ เริ่มร้อนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในวันนี้ก็มีการสร้างโบสถ์นะคะใน3ส่วน ส่วนแรกก็คือที่ฐานโบสถ์นะคะ โดยรอบเลยด้านนี้ แล้วก็ ทางด้านข้างแนวยาว แล้วก็ ตอนนี้ทางด้านหน้าหน่อยหนึ่งนะคะ ที่ว่าช่างเขามาติดหินอ่อน ตอนนี้ ก็น่าจะบ่ายๆแล้วนะคะ ก็ไม่ทราบว่าด้านหน้านั้นเขาจะเสร็จไหมวันนี้ แต่เขาทำเร็วค่ะ และละเอียดด้วย เป็นงานที่หนักจริงๆ เพราะว่าหินมันหนักอะค่ะ แล้วต้องใช้เครื่องช่วย แม้กระทั่งใช้เครื่องช่วยแล้วก็ยังต้องมีการวัดให้ละเอียด แล้วก็ยก กระแทกด้วยมือนะคะ แบบบางครั้งมันก็มีค้อนเหมือนกันที่หัวมันเป็นพลาสติก ไม่งั้นแล้วของแข็งเจอของแข็งมันก็จะแตกง่าย นั่งดูแล้วก็รู้สึกทึ่งมากเลย เป็นงานที่ต้องใช้ฝีมือจริงๆเลย อีกส่วนหนึ่งที่เขา มีการทำก็คือว่าทางด้านหลังคาตอนนี้มองไม่เห็นนะคะ ที่ตรงซุ้มเล็กข้างล่างนะคะ เขาก็จะ ยังมีที่ว่างอยู่ และตอนนี้ก็กำลังที่จะ มุงหลังคาในส่วนนั้นเห็นติดไปแล้ว 3-4 แถว ก็คงจะมาต่อพรุ่งนี้อะค่ะ ในส่วนตรงนี้หลังคายังคงต้องทำนะคะ และวันนี้เขามาทำก็ได้ไปครึ่งหนึ่งของด้านนี้ และนอกจากนั้นคุณยอสกับคุณโยฮันของบริษัทฟันไวเนนเขาก็เก็บความเรียบร้อย อย่างเช่นว่าตรงข้างหลังของพระอุโบสถตรงนี้ที่มีช่องว่าง แล้วก็ในช่วงของอาคาร ที่เป็นศาลาการประเรียนนี่นะคะ รู้สึกว่ามันจะเหมือนกับแบบมีประตูอะไรอยู่นะคะ แล้วก็ได้ทำตรงนี้ แล้วก็ในส่วนนั้น ก็ไม่มีอะไรอะค่ะ อีกท่านหนึ่งคุณโยฮันก็ ทำการกวาดเก็บให้เรียบร้อยในช่วงที่ฐานโบสถ์ข้างล่างตรงนี้ เพราะฉะนั้นแล้วขั้นตอนตรงนี้ ก็พูดได้ว่าเป็นขั้นตอนที่ท้ายๆแล้วนะคะ แล้วก็จะเริ่มเก็บไปเรื่อยๆ แล้วก็ทราบว่า วันศุกร์เขาก็จะมายกคอนเทนเนอร์ออกไป เพราะฉะนั้นวันนี้ก็มีอะไรก็ทิ้งทิ้งโยนโยนโยนลงไป 15 มิถุนายนก็จะมีการส่งงาน หมายถึงว่าในรอบนอกนี้ก็เสร็จ สวยงามมากเลยค่ะ เมื่อกี้นี้เขามีการตัดหญ้าดอกไม้สีเหลืองสีขาว หายไปหมดแล้วค่ะ ไม่มีอะไรที่แบบจีรังยั่งยืนจริงๆ เมื่อเช้ายังนั่งอยู่เลย แล้วก็คิดว่าเขาคงจะปล่อยให้มันแบบตายไปเอง เหี่ยวแห้งไปเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่วันนี้เขาได้มาตัดแล้วแบบโอ้โหไม่มีเยื่อใยเลยชุบชุบหมุน2รอบ3รอบ หายไปหมดแล้วค่ะ แล้วตอนนี้ก็เหลือแต่สีเขียว แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ สีเขียวก็สะอาดตา และถ้ามองโบสถ์นะคะ โอ้ยมันยิ่งกว่าดอกไม้อีกค่ะ เทียบกันไม่ติดเลย อันนี้สิคะ ซึมซับเข้าไปในหัวใจในจิตวิญญาณ สวยงามงดงามจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราไปเฝ้าสังเกตการณ์กันต่อนะคะ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจให้เก็บภาพไว้ได้บ้าง มาถึงในช่วงท้ายของวันนี้แล้วนะคะ จะเห็นว่า โบสถ์สวยงดงามขึ้นมากเลยทีเดียว จากผลงานในวันนี้ ก็ได้มีช่างพิเศษนะคะ มาวางหินอ่อนตรงช่วงด้านหลัง แล้วก็ด้านข้าง แล้วก็จะมีทางด้านนี้ นะคะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็อาจจะสังเกตเห็นแล้วนะคะ ว่ามีโลโก้ติดอยู่ที่หน้าบัน แต่ว่าโลโก้อันนี้ยังไม่ถาวร เป็นที่ว่าติดไว้ก่อนนะคะ ก็จะได้ดูในภาพรวมๆว่า สมบูรณ์แล้ว แต่ว่าจะต้องมีการ เปลี่ยนแปลงนะคะ เอาตัวจริงมาใส่อีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นในวันนี้ ก็มีขั้นตอนที่ทำให้พระอุโบสถสมบูรณ์เพิ่มมากขึ้น ขอสาธุและอนุโมทนากับทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ